สวัสดีครับ คุณคุ้มภัยนะครับ วันนี้ ก็ มาพบกันอีก สักคลิปนะครับ จะมาทำความรู้จักกับ เสน่ห์จันทร์ป่า ชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ถือว่า เป็นสุดยอดของเสน่ห์จันทร์ สายป่านะครับ <coughs> ตัวนี้มีชื่อว่า เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับ มหาโพธิ์แดง ตัวนี้เป็นมหาโพธิ์แดงนะครับ ครับผมนี่คือลักษณะของ มหาโพธิ์แดงนะครับ ใต้ใบ ก็จะมี สีให้เห็นอยู่ ทุกใบ นะครับ อันนี้ไม้ ไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขาเอามาปลูกไว้ เคยเลี้ยงช่วงหนึ่งแล้วก็ทิ้ง ลักษณะก็ จะไม่ค่อย จัดเท่าไหร่นะครับใบล่างๆ ก็เหมือนกับเสน่ห์จันทร์ทั่วๆไปนะครับ แต่ก็จะยังเห็น สีใต้ใบ ถ้าจะพูด กันจริงๆก็คือ จะเป็นสีแดงเลือดนกนะครับผม ไม่ได้ ส้มอมแดงนะครับ จะเป็น แดงเลือดนกเข้มนะครับ สีของมหาโพธิ์แดงนะครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับ เขาจะแดง ชัดนะครับ ต้นนี้ เป็นไม้ พื้นถิ่นของ พังงานะครับ ไม้ ได้ส่งมาจากพังงาเพื่อ มาศึกษาชื่อ ให้ชัดเจนนะครับ ก็สรุป ชัดเจนว่าตัวนี้คือ มหาโพธิ์แดงนะครับผม ลักษณะนะครับใบจะเป็นรูปหัวใจใบโพธิ์กลมชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับทำความรู้จักกับ เสน่ห์จันทร์ป่ามหาโพธิ์แดงนะครับผม สวัสดีครับ